Hello สวัสดีค่ะทุกคนอ่า <laughs> จบไปแล้วค่ะกับงาน Five Day Affirmation Challenge นะคะ ที่ทุกคนได้เข้าคลาสเกี่ยวกับการ affirmation การยืนยันพูดกับตัวเองในเชิงบวกนะไว้หวังว่านะคะ ห้า วันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็มีพลังงานภายในที่เข้มแข็งขึ้นจริงๆ เอาไปเปลี่ยนแปลงลิขิตชีวิตตัวเองนะคะ ในทุกๆสถานการณ์ในชีวิตค่ะ แต่ในวิดีโอนี้นะคะ สิ่งที่ไหวจะบอกก็คือปัญหาถัดมาค่ะ คือคนส่วนใหญ่นะคะ ยังคงรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันยังมีปัญหาและฉันไม่มีทางออก ดังนั้นนะคะ หลังจากจบ Five Day Affirmation Challenge เนี่ย คนถามไว้เยอะมากเลยว่าอยากจะ personal coaching ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าไหวจะมีเวลาคุยด้วยไหมนู่นนี่นั่นนะคะ เยอะมากๆจริงๆ แล้วก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนไหวทำตัวนี้ด้วย แล้วช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเวลาเลย เพราะว่าไม่ว่าจะ plan เรื่องคลาสต่างๆในออนไลน์ แล้วก็ plan ปีหน้านะคะ ดังนั้นก็เลยไม่ได้ทำตรงนี้มาสักระยะหนึ่ง แต่พองานจบ Five Day Affirmation Challenge ก็เลยเห็นหลายๆคนค่ะ ทักเข้ามาเยอะมากๆ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ด้วยเอาช่วงเวลานี้ละกันจะเป็นปีใหม่ด้วยนะคะ มาทำของขวัญให้กับพวกเราทุกคนก็คือตัดสินใจค่ะ รับเพียง ห้า เคสเท่านั้นก็คือ ห้า คนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น first come first serve แปลว่าอ่าหวายนะคะก็จะรับเพียง ห้า คนในการทำ personal coaching ส่วนตัวใครสนใจรีบทักมาก่อน ซึ่งจริงๆแล้วราคาที่หวายเคยทำอยู่เนี่ยก็คือครั้งละ สามพันเก้าร้อย เอาจริงๆชั่วโมงละ สามพันเก้าร้อย บาท แต่ก็มีแบบเกินบ้างโดยปกติก็จะเกินบ้างนะก็คือ สามพันเก้าร้อย บาทเราไม่ได้ทำมานานแล้ว ดังนั้นนะคะณปีใหม่นี้หวายทำราคาให้ค่ะสำหรับพวกเราที่ใครอยากสนใจและคุยกับหวายส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวเลยใน Zoom นะคะ ก็เอาไปที่ สองพัน บาทเท่านั้นค่ะเออรีบทักมานะคะ ถ้าใครสนใจ นอกจากนั้นสิ่งที่หวายจะทำให้เพิ่มก็คือวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมนะคะหวายจำไม่ได้วันที่สิบสามหรือวันที่สิบสี่เนี่ยแหละนะคะรีบทักมาหวายจะมีคลาสอ่าคลื่นเสียงบำบัดด้วยเพื่อให้คุณมันนอนแบบทะลวงจิตทะลวงใจเอาคลื่นเสียงอะค่ะเข้าแทรกเข้าไปผ่านใช้คลื่นคลื่นทรีต้าค่ะออกไปสะกดจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงจริงๆนะแถมฟรีไปให้นอนอีกหนึ่งครั้งด้วยนะคะเพราะฉะนั้น สองพัน บาทคุณจะได้ consult นะกับหวายนะคะหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มานอนฟังคลื่นเสียงบำบัดเลยนะดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะรีบทักมารีบทักมาจริงๆนะใน ไลน์ โอ เอ นะคะแล้วก็มาเจอกันได้เลยห้าเคสเท่านั้นนะคะถ้าใครสนใจกดลงทะเบียนข้างล่างนะคะแล้วก็ทักแอดมินได้เลยค่ะก็ตอนนี้หลังจากจบ Five Day Affirmation Challenge แล้วอืมหวายก็มาอยู่ในป่ามาอยู่ในวัดค่ะเพื่อเคลียร์พลังงานของตัวเองด้วยเหมือนกันนะเออให้ทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยแล้วก็ สิ่งใดนะคะที่อยากให้ไหวช่วยสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะไหวอยากว่าเป็นส่วนหนึ่งละกันที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขเพราะไหวเป็นคนหนึ่งค่ะที่ทุกๆวันไหวมีความสุขจริงๆอยากจะแบ่งปันเคล็ดลับเทคนิคนี้ให้ทุกคนกลับมามามาเป็นคนที่มีความสุขจริงๆนะแล้วเมื่อข้างในตัวเองนะคะกลับมา self love กลับมารักกับตัวเองจริงๆคุณค่ะจะมีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆมากมายก้าวออกจากความกลัวเปลี่ยนแปลงตัวเองและลิขิตชีวิตตัวเองได้อย่างใจที่ต้องการค่ะก็เจอกันนะคะในเหตุปัจจัยที่สมควรเนอะเออแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเป็นยังไงนะคะติดตามเรื่อยๆนะหวังอยากให้ทุกคนประสบความโชคดีและมีความสุขและเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ